ธนาคารขยะเทศบาลตำบลบางแพเกิดขึ้นภายใต้การดำเนินการขับเคลื่อนโดยนายพานิชสืบผู้นายกเทศมนตรีตำบลบางแพเนื่องจากในปัจจุบันหมู่บ้านในเขตพื้นที่มีประชากรเพิ่มมากขึ้นส่งผลให้ปริมาณขยะจากครัวเรือนมากขึ้นตามไปด้วย เห็นได้จากปริมาณขยะมูลฝอยมีอัตราเพิ่มขึ้นซึ่งทำให้ภาระค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้นจากการกำจัดขยะอีกทั้งยังเป็นปัญหาสิ่งแวดล้อมส่งผลกระทบในด้านสุขภาพของคนในพื้นที่ จากเหตุผลดังกล่าวข้างต้นจึงได้มีการจัดตั้งธนาคารขยะเทศบาลตำบลบางแพเพื่อให้หมู่บ้านและครัวเรือนได้เข้ามามีส่วนร่วมในการลดปริมาณขยะก่อนนำเข้าสู่กระบวนการกำจัดขยะอย่างถูกวิธี เพื่อให้การดำเนินการธนาคารขยะเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน อำเภอบางแพได้มีการขับเคลื่อนการมีส่วนร่วมของพี่น้องประชาชนให้มีการคัดแยกขยะตั้งแต่ในครัวเรือนแล้วนำส่งธนาคารขยะใกล้บ้านพร้อมกับดำเนินโครงการหนึ่งอำเภอหนึ่งธนาคารขยะต้นแบบ โดยได้คัดเลือกธนาคารขยะเทศบาลตำบลบางแพมาเป็นตัวอย่างในการบริหารจัดการขยะที่ดี โดยธนาคารขยะเทศบาลตำบลบางแพมีแนวทางในการขับเคลื่อนการดำเนินงานโดยมุ่งเน้นการมีส่วนร่วมทุกภาคส่วนไม่ว่าจะเป็นสมาชิกสภากำนันผู้ใหญ่บ้านตลอดจนอาสาสมัครและประชาชนต่างร่วมแรงร่วมใจกันลงพื้นที่ประชาสัมพันธ์และสร้างความเข้าใจที่ถูกต้องเกี่ยวกับการจัดการธนาคารขยะโดยเน้นการทำงานในเชิงรุก ธนาคารขยะเทศบาลตำบลบางแพได้จัดรูปแบบการรับซื้อขายขยะโดยมีการซื้อขายบริเวณจุดซื้อขายคือหมู่หกศาลาอ่านหนังสือและหมู่สามศาลาอเนกประสงค์โดยมีเจ้าหน้าที่ของเทศบาลร่วมกับคณะกรรมการบริหารธนาคารขยะคอยให้บริการต่างๆเพื่อเป็นการอำนวยความสะดวกให้แก่พี่น้องประชาชนในพื้นที่ ซึ่งในช่วงแรกของโครงการประชาชนบางส่วนยังไม่มีความสนใจในการเข้าร่วมแต่ด้วยเทศบาลตำบลบางแพและภาคส่วนต่างๆได้พยายามสร้างความเข้าใจและสร้างความเชื่อมั่นให้กับพี่น้องประชาชน นอกจากนี้ทางผู้นำชุมชนได้ปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างโดยการคัดแยกขยะและนำขยะมาขายด้วยตนเองซึ่งช่วยสร้างแรงจูงใจทำให้พี่น้องประชาชนสนใจอยากเข้าร่วม เพราะนอกจากจะช่วยลดปริมาณขยะและช่วยจัดการขยะอย่างถูกต้องแล้วธนาคารขยะยังเป็นโครงการที่ช่วยปลูกฝังนิสัยการออมปลูกจิตสำนึกรักโลกและยังช่วยสร้างรายได้เสริมให้กับครอบครัวอีกด้วย
ตามที่กระทรวงมหาดไทยนะครับได้แจ้งแนวทางในการจัดทำธนาคารขยะนะครับขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับเพื่อเป็นการส่งเสริมและกระตุ้นให้พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้จักการ รีไซเคิลขยะเพื่อนำกลับเอามาใช้ซ้ำใช้ใหม่แล้วก็เพื่อเป็นการจัดตั้งธนาคารขยะเบื้องต้นนะครับทางอำเภอบางแพ ได้ดำเนินการ โดยการร่วมมือกับเทศบาลตำบลบางแพนะครับจัดตั้งธนาคาร ขยะต้นแบบนะครับเพื่อให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ย เป็นการส่งเสริมพ่อแม่พี่น้องประชาชนมาดำเนินการเนี่ยการฝากขยะการรับซื้อการขายขยะเพื่อนำรายได้เนี่ยกลับมาหมุนเวียนในสังคมนะครับแล้วก็สามารถทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะครับก็ทางอำเภอบางแพจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องประชาชนในเขตอำเภอบางแพทุกท่านนะครับมาร่วมกัน ดำเนินการจัดตั้งธนาคารขยะให้เป็นรูปแบบนะครับเพื่อ สวัสดิการแล้วก็เพื่อสังคมแล้วก็เพื่อความสะอาดของอำเภอเรานะครับ และการจัดตั้งเนี่ยระบบการจัดตั้งเขาจะมีก็ให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยมาร่วมคิดร่วมทำร่วมออกแบบร่วมดำเนินการกันนะครับว่าเราจะทำในรูปแบบใดนะครับเพื่อ ทำให้ธนาคารขยะเนี่ยเกิดความยั่งยืนนะครับโดยเป้าหมายเนี่ยเราจะต้องให้ ตั้งธนาคารขยะเนี่ยครบทุกองค์กรปกครองท้องถิ่นก็คือทั้งอำเภอนะครับก็ขอกราบเรียนเชิญพ่อแม่พี่น้องทุกคนมาร่วมกันดำเนินการนะครับขอบคุณครับ